สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งนะครับผมนะฮะผมก็นำเอาหุ่นแปลกๆของเล่นแปลกๆมารีวิวให้ท่านได้ชมแล้วครับผมคลิปก่อนก็ได้ดูนะครับ Transformer Cybertron นะครับซึ่งจะเป็นตัวเล็กๆนะครับของ Knock Off หรือของ Copy เลียนแบบนะจากจีนนะครับผมครั้งนี้ผมก็เลยว่าเดี๋ยวเอาหุ่นตัวใหญ่ๆมารีวิวให้ท่านได้ชมบ้างครับผมนะแต่เป็นภาคเดียวกันนะครับก็คือ Transformer Cybertron นะครับผมตัวนี้ก็เป็นของ Knock Off เหมือนกันครับแต่ว่าตัวใหญ่ขึ้นนะไม่เหมือนคลิปที่แล้วนะครับผมคลิปที่แล้วก็เป็นตัวเล็กๆนะครับผมเป็นรูปร่างของเครื่องบินเหมือนกันนะพอคลิปที่แล้วนะครับ4ตัวนะครับผม4แบบเป็นเครื่องบินเป็นยานอวกาศหมดเลยนะครับผมคลิปนี้ก็เลยว่าเอาเครื่องบินตัวใหญ่ๆจากภาค Transformer Cybertron มารีวิวท่านได้ชมเลยครับผมก่อนอื่นจะมาดูมาชมกันนะครับผมก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูมาชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับนะถึงแม้ว่าบางทีผมรีวิวไม่ดีรีวิวผิดพลาดไปนะฮะหรือเอาของเล่นมารีวิวไม่ถูกใจท่านนะครับผมนะฮะก็ <coughs> ผมก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะฮะ อย่างไรก็ถึงแม้ว่าท่านจะกดอะไรให้ผมนะผมก็ขอขอบพระคุณมากๆครับผมมาดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าครั้งนี้นะครับตัวใหญ่นะครับ Transformer Cybertron นะครับจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับผมนี่แหละครับ ดูชื่อก่อนเลยดีกว่านะครับเพราะว่าโหแพ็คใหญ่มากครับอันนี้ Deadlock แต่ว่าอันเนี้ยถ้าว่าเป็นของญี่ปุ่นนะครับเขาจะชื่อว่า Transformer Galaxy Force นะครับผมเนี่ย Transformer Galaxy Force ไม่ใช่ Transformer Cybertron ถ้าเป็นของฝรั่งเขาจะ Transformer Cybertron เนี่ย Transformer Galaxy Force นะครับผมตรงนี้จะเขียนว่าTransformax นะครับผมก็คือว่าครั้งก่อนก็เป็น Transformative อันนี้ Transformax นะครับผมเพราะว่าของก๊อปเขาจะไม่ใช้ชื่อ Transformer ตรงๆก็จะชื่อ Transformation Deformation อะไรอย่างเงี้ย Transformative อย่างเงี้ยครับนี่ Transformax นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นรูปนะฮะ วิกเตอร์พามเป็นรูปวาดนะครับสวยดีนะครับตัวนี้ก็จะเป็นรูปถ่ายจริงก็ไม่เหมือนตรงหน้าแพ็คนะครับหน้าแพ็คก็จะเป็นรูปเครื่องบินโอ้โหลำใหญ่นะครับผมก็จะชื่อในภาค Transformer Cybertron นี่ก็ชื่อว่าJetfire นะครับผมนะ Jetfire นะครับก็เป็นคล้ายๆกับ Cargo Jet ก็เป็นเครื่องบินบรรทุกนั่นเองนะครับผมเครื่องบินบรรทุกนะก็แบบนี้ครับเนี่ยฮะผมวัดขนาดแพ็คให้ดูสักนิดครับโอ้โหทำไมมันใหญ่เต็มจอล้นจอจริงเลยครับผมเข้าไปที่42เซนครับผมเห็นไหมฮะโอ้โหใหญ่ตั้ง42เซนนะครับส่วนความกว้างของแพ็คนะครับผมว่าก็น่าเกือบ30เซนนะครับเนี่ยฮะโอ้โหมันใหญ่จริงๆครับผมนะสมัยก่อนเขาชอบทำแพ็คใหญ่ๆนะครับ29เซนครับผมฮะ29เซนก็อย่างเงี้ยครับผมโอ้โหใหญ่จริงๆแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังแพ็คกันครับผมนะว่าเป็นแบบไหนยังไงครับผม นี่โอ้โหที่ผมบอกเลยครับผมจากภาค Transformer Cybertron เนี่ยนะครับผมเขาก็จะมีหุ่นให้เล่นมากมายหลายแบบนะครับผมเนี่ยฮะอันนี้ก็คงเป็น Starscream นะครับผมนี่เป็นรูปพาหนะเป็นรถแปลงร่างได้ก็จะเป็นหุ่นแปลกๆนะฮะอันนี้ก็เป็นยานอวกาศอย่างเงี้ยฮะอันนี้ก็ Optimus Prime นี่ก็จะเป็นรูปของรถดับเพลิงอย่างเงี้ยครับนี่อันนี้คลิปก่อนนะครับก็คือ อะไรนะฮะก็ที่เขาชื่อว่า เวกเตอร์นะครับเวกเตอร์พามนะครับผมเวกเตอร์พามนะตัวนี้โอ้โหเนี่ยที่บอกมีสัตว์ด้วยนะครับผมก็จะเป็นพวกมังกรเป็นพวกอะไรอย่างเงี้ยแตกต่างจากภาค Beast Wars ครับผมฮะภาค Beast Wars อันนี้ก็จะมีรูปร่างของพวกสัตว์แปลงร่างอย่างเดียวนะครับแต่ภาคนี้นะครับ Transformers Cybertron หรือ Transformers Galaxy Force นะก็จะมียานพาหนะเรือพวกเรือเครื่องบินรบนะอะไรอย่างเงี้ยครับผมรถยนต์อย่างเงี้ยครับก็จะมีอันนี้เป็นรถแข่งนะเมกะตอนเป็นรถแข่งเห็นไหมครับผมก็จะมีการ ลูกเล่นหรือว่ามีอะไรแตกต่างกันไปแต่ละตัวนะครับผมเป็นของจีนแน่นอนครับเป็นไชน่าครับนี่แพ็คก็เป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในดีกว่าครับผมว่าเป็นแบบไหนยังไงครับแพ็คใหญ่จริงๆครับผมนะแต่นี้เป็นของเล่นเก่าเก็บนะครับผมก็เอามาเล่นเก็บไว้ตั้งนานแล้วครับผมอันนี้ก็ว่ามันแปลกดีเพราะเดี๋ยวนี้หาดูยากครับไม่มีใครนำมารีวิวผมก็เลยงั้นเอามารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันดีกว่าครับเนี่ยแพ็คก็จะเป็นแบบนี้ครับ มีอาวุธปืนให้นะครับผม แพ็คใหญ่ก็แกะยากครับผมผมก็กลัวว่ามันจะเสียจะหักนะครับไม่เอาตัวออกมาเรียกกันครับพอแพ็คนี่ดึงออกยากนะดึงปืนยังหลุดเลยครับผม แกะแพ็คมาแล้วแล้วกัน นะเนี่ยเป็นแบบนี้ฮะ2 ชิ้น เนี่ยแพ็คเหลืองอ๋อยแล้วครับเก่าเก็บมากแล้วครับผมนี่ก็จะเป็น หุ่นยนต์นะครับผมในหุ่นยนต์นะครับแล้วก็แปลงปุ๊บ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 ก็กลายเป็น อะไรนะเขาเรียกว่า cargo jet นั่นเองก็คือเครื่องบินบรรทุกนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแปลงร่างเนี่ยด้านหลังแพ็คเขาไม่มีวิธีการแปลงร่างให้ดูนะครับผม แต่ว่านี่วิธีการแปลงร่างเขาจะอยู่ตรงนี้ครับปุ๊บออกมาเห็นไหมครับโอ้โห ถ้าเราไม่รู้ไม่คลิกดูตรงนี้เราก็ไม่รู้นะครับการแปลงร่างก็มีทั้งหมด11ขั้นตอนนะครับผมพับไปพับมาอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเป็นของแท้นี่ก็จะแปลงง่ายครับคิดว่าไม่มีหักมีหลุดแต่ถ้าเป็นของก๊อปนี่ลำบากหน่อยนะครับผมบางทีเล่นไปหลุดไปหักไปไม่ธรรมดาครับผมนะฮะมันเก่าแล้วด้วยครับผมนี่ก็จะยืนแบบนี้นะครับผมด้านหลังพับได้นะครับ พับปุ๊บขึ้นเก็บแบบนี้นะครับ ยืนตัวตรงนี่แขนก็คงยืดได้ดัดได้นะครับผม ลองเล่นดูครับนะฮะว่าจะได้แบบไหนยังไงนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะวัดขนาดให้ดูนะครับว่าเขาจะสูงใหญ่ขนาดไหนนะครับผมนี่ตรงนี้คงเอาขาลงก่อนนะครับผมบางทีก็ยืนไม่อยู่เพราะว่าเราไม่ได้เอาขาเขาลงนะฮะก็จะเปิดตรงนี้ออก นี่ฮะ โอเคก็เป็นแบบนี้ครับเอาละครับตอนนี้เขาก็ยืนได้มั่นคงแล้วครับผมนะฮะ ก็เป็นแบบนี้เอง ยืนตรงๆนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะได้วัดขนาดให้ดูนะครับว่าสูงขนาดไหนครับผม โอเคครับผมข้างหลังเขาจะหนักหน่อยนะครับผมเพราะมีที่เลยนะแพ็คหลังอยู่นะครับผมวัดขนาดให้ดูดีกว่านะครับผม ก็อยู่ที่ถ้าเกิดเอาเข้าหัวนะครับอยู่ที่ประมาณสัก15 เซน นะครับผมนะก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะแต่จริงๆแล้วก็เป็นตัวที่ว่าใหญ่ที่กว่า ครั้งที่แล้วนะครับที่แล้วนะครับผม15ความยาวของปีกประมาณสัก21เซนนะครับผมจากปีกซ้ายไปขวา20เซนนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมนี่ก็ตัวสีบอลบอลสวยมากครับนะฮะเขาพ่นภาษีนะครับส่วนหน้าตาก็คงหัวคงหมุนได้มั้งครับผมนี่ฮะโอ้แบบนี้เองนะครับ เงยขึ้นเงยลงได้นะครับผมนี่เงยขึ้นเงยลงได้ครับผมก็จะเป็นแบบนี้ครับผม ตรงนี้ก็พลาสติกก็ค่อนข้างดีนะครับผมถ้าใหม่ๆนะครับแต่ว่าของจีนเนี่ยถ้าเราเก็บไว้จนแพ็คเหลืองเนี่ยก็เสี่ยงโอกาสที่จะกรอบได้นะครับผมนี่มือแล้วก็ดึงออกมาได้นะครับเนี่ยมือของเขานะครับนี่แขนก็ดัดเอานะฮะก็เป็นแบบนี้เองนะครับอันนี้เปิดได้นะครับผม ด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับนี่ ก็มีอาวุธนะอยู่ข้างหลังนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นของก๊อปก็จะถูกตัดลูกเล่นนะปกติแล้วก็จะมีกระสุนยิงอยู่ข้างหลังด้วยนะครับผมปีกก็ประมาณนี้นะครับผมนี่ ก็สวยดีครับ ก็จัดท่าทางได้ครับก็ตามแล้วแต่เราจะเล่นนะครับผมฮะปีกนี่ก็คงจะดัดได้ประมาณนี้นะขึ้นลงลงนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมดัดลงนะครับ ปึ๊บเนี่ยฮะก็จะดัดลงได้นะ พอมือเขาอยู่ตรงนี้นะครับผมมือนี่สุดแล้วนะครับก็บิดไปบิดมาอย่างนี้ได้นะครับผม ก็จัดได้แค่นี้ครับผมแล้วครับ นี้เด็ดลงสักนิดนึง จะได้สวยๆหัวเงยหน้าหน่อยปึ๊บเนี่ยครับ Jetfire นะครับก็เป็นรูปร่างของ cargo jet ก็คือเครื่องบินบรรทุกนั่นเองนะครับผมนี่ฮะโอเคครับก็ตามแบบเขาครับตรงปกดีครับผมไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับผมแต่นี้ก็มีวุธให้2ชิ้นนะครับนี่ฮะก็ลองยิงดูสิฮะมีสปริงอยู่ข้างในนะครับผม ลองยิงดูดิว่ายังใช้ได้อยู่ไหมครับผม เพราะว่าบางทีมันเก่าเก็บแล้วก็เล่นไม่เล่นนานๆสปริงก็เป็นสนิมก็จะเสียได้นะฮะก็อย่างนี้เองนะครับผม ปึ๊บแล้วครับ ใส่ไปไงครับแล้วก็ยิงนะครับกดตรงนี้เองตุ้มเอาก็ยิงได้ครับผมฮะนี่สปริงอยู่ข้างในลองดูทีครับ ฮะปึ๊บ สองข้างซ้ายขวากดตรงนี้ครับตุ้มโอเคครับก็ใช้ได้ครับผมนะฮะนี่ปืนนะครับตรงนี้เขาใช้ให้มือถือได้ นะมือมาถือสิ ถือข้างไหนได้เอ่ย ติดแน่นดีครับผม เดี๋ยวต้องกางมือออกไม่สุดๆครับบางทีเขาล็อกอยู่ข้างในแล้วก็ติดไม่ได้นะครับผมนี่ โอเคก็จะถือแบบนี้แล้วครับผม นี่ลองใส่ข้างหนึ่งครับผม ยืนเท่ๆฮะนี่นะครับผม มือออกไม่สุดครับออกไม่สุดก็ติดไม่ได้นะครับผม ก็เรียบร้อยแล้วครับผมโอ้สวยฮะ นี่ครับ มีเครื่องบินแปลงร่างครับผมเจ็ตไฟนะครับกระสุน2ลูกก็ใส่ไปนะฮะ นี่ครับแล้วแต่เราจะเล่น เป็นแบบนี้เอง เราใส่กระสุนรับมือไม่อยู่ฮะ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับผมสวยดีครับถึงตัวหุ่นจะเตี้ยๆป้อมๆหน่อยก็ดูดีแล้วก็แปลกดีนะครับผม เดี๋ยวผมว่า เรามาเล่นแปลงร่างกันดีกว่าเพราะว่าร่าง หุ่นยนต์ก็มีอยู่แค่นี้ครับไม่มีอะไรแล้วครับผมนะฮะวิธีการเล่นก็มีแค่ปืนยิงแล้วก็จับท่าซ้ายฝาไปมา แบบนี้เองนะครับผมนี่แค่นี้เองนะ ฮะก็เป็นแค่นี้ยิงได้นะครับผมแปลงร่างครับ transform นะฮะปู้เอามือออกก่อนนะครับผม ติดแน่น ปึ๊บแกะออกแล้วนะครับก็พับมือเข้าไปครับผมนะปึ๊บพับมือเข้าไปตอนนี้เราก็ ตรงนี้นะครับก็จะมีตัวล็อกนะครับผมเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับก็ ดึงล็อกออกนะฮะปึ๊บผมว่าปึ๊บนี่เก็บก่อนครับส่วนด้านหัวนะครับผมก็งัดตรงนี้ขึ้นปึ๊บนะแล้วก็นี่ลงปึ๊บก็จะพับเข้าไปปึ๊บเก็บเข้าไปแบบนี้นะส่วนมือก็นะฮะก็คงเอาไปหมุนไปข้างหลังมั้งครับผมอย่างนี้นะครับเนี่ยหมุนไปข้างหลังแป๊บแล้วตรงนี้ก็จะเป็นตัวล็อก2ตัวนะฮะนี่ครับก็กดล็อกเข้าไปแบบนี้ ปึ๊บนะก็จะอยู่แล้วครับผมนะฮะ ข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวค่อยๆเลื่อนครับ เพราะว่าติดแน่นครับผม ตรงนี้ของเก่าก็จะติดแน่นๆนะครับผมต้องค่อยๆสไลด์ค่อยๆเลื่อนทีละนิดนะครับผม อันนี้ก็ตอกล็อก ก็จะเป็นแบบนี้เองนะครับผม ล็อกเรียบร้อยแล้วครับดังก๊อบเลยนะฮะโอเคครับตอนนี้เราก็ส่วนตรงนี้นะครับ ข้างตรงขาแล้วก็ยกขึ้นนะครับแล้วก็หมุนปึ๊บ เอาตรงนี้พับเก็บก่อน ฮะ บางทีก็เนี่ยมันไม่ได้เป็นติดเบ็ดขั้นตอนแล้วก็แปลงร่างไปเรื่อยนะฮะบางทีก็งงๆครับผมนี่ฮะปึ๊บก็ทับลงไปนะฮะ นี้เราก็ยกขึ้นติดตึ๊บเรียบร้อยแล้วครับผมตรงนี้ก็พับตรงนี้ลงมานะครับผมนี่ พับตรงนี้ไปให้สุด นี่ฮะแล้วก็พับเข้าไป ปึ๊บก็เก็บแบบนี้เองฮะเรียบร้อยแล้วนี่ข้างนี้ก็มาเหมือนกันครับ พับเข้าไป เอาละครับก็ประมาณนี้นะครับผมเนี่ยฮะเป็นของเล่นเก่าๆก็แบบนี้นะครับบางทีแล้วก็ตัวใหญ่นะครับผมก็จะแปลงร่างยากกว่าตัวเล็กนะครับผมนะฮะธรรมดานะครับก็จะได้แบบนี้นะครับผมนะฮะปึ๊บนี่ก็เป็นรูปเครื่องบินแล้วครับผม สวยดีครับผมเป็นคล้ายๆแบบเครื่องบินบรรทุกนะครับตรงนี้ก็คล้ายๆเปิดเอาลงได้นะฮะก็จะเล่นได้นะครับตรงนี้เขาก็จะมีลูกล้อนะครับล้อก็หมุนได้ก็เหมือนเครื่องบินลำใหญ่ๆจริงครับมีวุธปืนด้านหลังนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมนี่สวยดีนะฮะลำก็ถ้าพอแปลงร่างแล้วนะครับความยาวเขาก็อยู่ที่ประมาณสัก22เซนนะครับผม22เซนนะครับผมปีกก็เหมือนเดิมครับส่วนวุธตรงนี้นะครับเราก็เอาไปติดที่ข้างๆด้านล่างของปีกได้นะครับผมก็คือตรงนี้นะครับผมนี่ฮะก็เสียบเข้าไปแบบตรงนี้ แค่นี้เองครับผมนะติดปีกสองด้านเลยนะครับผม ก็เสียบเข้าไปแบบนี้ครับก็จะเป็นอาวุธนะครับนี่เราก็ใส่ลูกกระสุนเข้าไปได้นะครับผม แค่นี้เองครับโอเค Jetfire นะครับ Cargo jet ก็เป็นแบบนี้เองนะครับผม นี่เรียบร้อยแล้วครับ ประมาณนี้นะครับผม ปีกกระดาษเอานะครับก็วิ่งได้ฟูฟูฟูเข็นได้ฮะฟูฟู ฟูฟูฮะเนี่ยก็เล่นเป็นเครื่องบินบินนะครับ ฮะโอเค บรรทุก โอเคครับผม คลิปนี้ก็ได้ดูนะครับผมเนี่ย เครื่องบินบรรทุกลำใหญ่นะครับก็จาก Transformers Cybertron นะครับผม อันนี้ก็มีตัวเล็กด้วยนะครับนี่แถมตัวเล็กให้ดูอีกตัวนะครับผมเพราะว่าเขาก็ระบบแปลงร่างง่ายกว่าเยอะแล้วครับผมตัวเล็กก็เหมือนคราวที่แล้วนะครับผมตัดแพ็คเลยครับนี่แถมตัวเล็กให้ดูตัวเหมือนเดิมนะครับผมก็เป็น ท่านใดยังไม่ดูรีวิวของตัวนี้นะครับตัวเล็กนะครับก็ลองดูที่คลิปที่แล้วนะครับตัวนี้ปีกตรงนี้ก็จะพับได้ด้วยนะฮะหัวก็เหมือนกันครับการแปลงร่างก็พับเข้าอย่างนี้ได้นะครับผมนี่ฮะส่วนตรงนี้ด้านหลังนะครับก็พับอย่างนี้ได้เหมือนกับตัวใหญ่เลยครับแต่ว่าเล่นง่ายกว่าฮะ เล่นง่ายกว่าการแปลงร่างเหมือนกันหมดนะครับผมก็อย่างที่แปลงตัวใหญ่ให้ดูแต่ว่าตัวเล็กนี่เขาพับปีกตรงนี้ได้เท่กว่านะครับอาวุธตรงนี้ก็มีติดตรงนี้เลยนะครับมือก็ขยับได้นะครับผมตัวเล็กนะครับผมนี่ฮะตัวเล็กก็ ความสูงก็อยู่ที่ประมาณสัก8 เซนนะ 7-8 เซนครับผมนี่ฮะหล่อเท่ดีครับผมนี่ก็พับไปเหมือนกันนะครับ ตัวเล็กนะครับผม มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เลยฮะภาคนี้เท่จริงๆครับผมก็จะเป็นแบบนี้เองนะครับ ฮะ โอเคฮะ นี่สวยดีครับผมกางปีกนี้ได้ด้วยนะครับนี่โอเคครับ คลิปนี้ก็เอามาให้ดูละทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ก็เล่นไปคนละแบบนะครับผมใครชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้นนะการแปลงร่างก็เหมือนกันนะครับผม ไม่ยุ่งยากซับซ้อนอะไรนะครับผมตัวเล็กนะครับผมแต่ตัวใหญ่ก็จะยุ่งยากนิดนึงนะครับผม ยุ่งยากนิดนึงจะเล่นยากหน่อยนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ได้ดูหุ่นแปลกๆไปอีก2ตัวแล้วนะครับผมก็มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับจากภาค Transformers Cybertron นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับผมก็จะหาของเล่นแปลกๆมารีวิวให้ท่านได้ชมนะครับผมนะอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูมาชมคลิปของผมนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ